สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 1 กันยายน 2564 วันนี้เราเจอกันเป็นคลิปที่ 3 และคลิปนี้เป็นคลิปก่อนเที่ยงนะคะ ย้ำนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปก่อนเที่ยงงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 นะคะ เรามาดูนะคะว่าแนวทางมีเจ้าไหนกันบ้างนะคะ แนวทางก็จะเริ่มที่แนวทางของเด็กตากนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะ มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของเด็กตากนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดเต็มบนนะคะงวดที่แล้วนั้นก็เข้า 0550 ส่วนบนเข้าตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้ได้มาชุดเต็มบนนะคะ ก็จะมี 01 04 05 07 21 24 25 27 61 64 65 67 41 45 47 แล้วก็ 29 นะคะ ชุดเต็มบนของเด็กตาก งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อมาฉบับที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างเด็กตากนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้า 232 ตัวล่างตรงๆสำหรับงวดนี้แอดได้มาแนวทางชุดเต็มล่างนะคะ ก็จะมี 95 94 25 24 85 84 54 51 55 21 91 81 92 82 แล้วก็ 22 นะ งวดนี้แนวทาง 2 ตัวล่างของเด็กตากจะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะ และฉบับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุดสรุปบนล่างของเด็กตากเช่นกันนะคะ ให้มางวดนี้นะคะก็จะมี 24 94 04 64 84 91 25 95 05 65 85 แล้วก็ 21 นะ แนวทางชุดสรุปบนล่างของเด็กตากงวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะคะ ใครรอใครตามอยู่แอดลงให้แล้วนะ เรามาต่อที่แนวทางของนาคาพยากรณ์นะคะ ซึ่งเจ้านี้มีท่านหนึ่งขอมานะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาประมาณ 4 ฉบับนะคะ ฝั่งซ้ายฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นในตารางนะคะ เด่นอยู่ที่ 1 2 แล้วก็ 4 รอง 9 3 7 6 นะคะ ต่อมาแนวทางวิน 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 4 3 2 3 1 3 4 6 2 6 1 6 4 9 2 9 แล้วก็ 19 นะคะ ต่อมาค่ะแนวทางวิน 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 7 7 6 7 7 4 9 7 9 1 7 3 แล้วก็ 172 นะคะ งวดนี้นะคะพยากรณ์โดยอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนั้นนะคะ ก็ได้ให้ชุดพิเศษมาด้วยนะคะ ก็คือ 7 4 2 7 1 7 4 1 2 4 12 แล้วก็ 64 นะคะ ใครที่ชอบวิ่งนะคะ ก็ให้วิ่ง 4 แล้วก็รูด 2 นะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ลุ้นกันนะคะ นาคาพยากรณ์นะ แอดลงให้แล้วนะคะ ใครที่ขอมาเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของ แอดตั้มมาตามสัญญาเลขรัฐบาลนะคะ เจ้านี้ในคลิปนี้แอดได้มา 2 ฉบับนะ ฝั่งซ้ายนะคะก็เป็นชุดสรุปเนาะ ชุด 2 ตัว 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 39 36 29 แล้วก็ 26 ให้เน้นๆหนักๆอยู่ที่ 89 นะคะ ส่วนชุด 2 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 2 3 8 2 3 9 2 8 9 3 8 9 3 6 8 3 6 9 3 8 9 แล้วก็ 689 นะคะ ต่อมาฝั่งขวาก็จะเป็นแนวทาง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวด้วยนะคะ ก็จะมี 512 513 514 812 813 แล้วก็ 814 2 ตัวก็จะมี 12 13 แล้วก็ 14 นะคะ แนวทางของแอดตั้มมาตามสัญญาเลขรัฐบาลเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณสายลมใต้ปีกนะสำหรับคู่ที่แล้วนั้นเจ้านี้แอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะ ก็เข้า 0550 2 ตำบลเข้าตัวกลับนะสำหรับในงวดนี้คุณสายลมใต้ปีกนั้น ให้มาแล้วนะคะ ใครรอใครตามอยู่ไหม ก็จะมี 39 41 84 แล้วก็ 13 นะ 39 41 84 แล้วก็ 13 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ สายลมใต้ปีกนะ เรามาต่อที่ทางของคุณมานพนะคะ ในงวดนี้แนวทางบนก็จะมี 284 264 48 84 แล้วก็ 64 นะ ส่วนแนวทางล่างนะคะก็จะมี 71 97 57 แล้วก็ 75 นะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่คุณมานพแอดนำมาฝากนะคะ ต่อที่แนวทางของคุณโอโกดังนะคะ ซึ่งในงวดนี้แนวทางบนเด่นอยู่ที่ 2 กับ 5 นะคะ แล้วก็แนวทางล่างให้เด่นอยู่ที่ 9 นะต่อที่แนวทางของอาจารย์สามารถเพิ่มเติมนะ ซึ่งฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 นะคะ แอดลงให้เป็น1ฉบับแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะคะ 3 ตัวก็จะมี 553 แล้วก็ 453 นะคะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 53 74 แล้วก็ 43 ให้เน้นๆอยู่ที่ 53 กับ 74 นะคะ งวดนี้เนาะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์นรารินนะคะ ในงวดนี้แนวทางเขาบอกว่าชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 961 951 764 426 แล้วก็ 253 นะ ส่วนแนวทาง 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 63 64 68 53 แล้วก็ 58 ใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งบนล่างอยู่ที่ 6 รอง 5 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะคะ แนวทางของอาจารย์นรารินนะ เรามาต่อที่แนวทางของ หวยดาวร้าย7สีนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอด จำได้ว่ามีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะ แต่ว่าแอดก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับหวยดาวร้าย7สีในงวดนี้นะคะ แนวทาง 3 ตัวบนก็คือ 095 นะคะ แล้วก็แนวทางล่างก็คือ 14 นะ งวดนี้ใครรอใครตามอยู่แอดลงให้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขด่วนนะคะ ในงวดนี้ชุด 3 ตัวก็จะมี 9 6 8 7 2 5 3 2 2 แล้วก็ 403 นะคะ ส่วน 2 ตัวนะคะก็จะมี 10 12 13 14 15 แล้วก็ 16 นะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ เลขด่วนนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของแอดหนุ่มนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดสรุปนะ ก็บอกว่าสรุปบนอยู่ที่ 641 762 41 61 62 แล้วก็ 64 นะคะ เน้นนะคะอยู่ที่ 641 นะ แนวทางบนให้วิ่งอยู่ที่ 4 แล้วก็แนวทางล่างให้วิ่ง 5 นะคะ ให้สองล่างมาคือ 15 กับ 75 นะ ต่อที่แนวทางของ คุณข้าวปั้นนะคะ ซึ่งไม่ได้เห็นนานเลยใช่ไหมคะ ให้มาเป็นแนวทางคู่โต๊ดอะไร3ตัวโต๊ดสิเนาะ3ตัวโต๊ดใช่ไหมคะ อาจจะไม่อ่านเนาะเพราะว่าตัวเลขเยอะนะคะ ให้แคปหน้าจอกันไปเผื่อว่าใครกำลังตามหาอยู่นะคะ แนวทางของคุณข้าวปั้นนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่แนวทางของคุณข้าวปั้น3ตัว บนเนาะ เรามาต่อที่แนวทางของคุณมรกตนะคะ ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายให้มาคือ 20707 นะ 20707 นะคะ งวดนี้นะ จะเข้าหรือไม่เรามาลุ้นกันเนาะเพราะว่างวดที่แล้วแอบจำได้ว่าให้ 705 กับ 05 นะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ลุ้นกันนะคะ คุณมรกตเนาะเรามาต่อที่แนวทางของคุณเพญนภานะคะ ชุด3ตัวบนนะคะ ก็จะมี 390 629 983 แล้วก็ 208 นะคะ ส่วนแนวทาง2ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 52 80 29 แล้วก็ 46 นะ ต่อที่แนวทางของคุณขันติวโรนะคะ ก็ให้มาแนวทางบนคือ 045 45 แล้วก็ 40 นะคะ ส่วนแนวทางล่างให้มาแค่หางเดียวคือ 54 นะ ต่อที่แนวทางของศิษย์หลวงปู่นะคะ งวดนี้ให้มาคือ 42 กับ 72 นะคะ 42 กับ 72 แค่ 2 หางนะ ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ต่อที่แนวทางของ by WN นะคะ ซึ่งเจ้านี้นั้นไม่เห็นมานานมากใช่ไหมคะ งวดนี้ให้มาเป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 920 529 854 94 24 45 แล้วก็ 52 นะ เรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์ถาพารวยนะคะ ซึ่งในงวดนี้ให้มานะ แนวทาง2ตัวทั้งหมด 7 ชุดนะคะ ก็จะมี 4664 4994 6996 แล้วก็ 66 นั่นเองนะคะ อันนี้จริงก็มีแค่ 4 หางนั่นเองแหละ แต่ว่าเขาก็กลับให้เนาะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่อาจารย์ถาพารวยแนวทางบนล่างนะคะ งวดนี้นะจะเข้าหรือไม่ลุ้นกันเนาะ เรามาต่อที่แนวทางใหม่ของคุณสถิรพันธ์บุญทวีนะคะ ซึ่งแอดนำมาฝากนะ แอดไปเจอมาเนาะ ให้มานะคะเป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 49 149 649 504 14 04 49 95 แล้วก็ 69 นะ เจ้านี้ใครรอใครตามอยู่ไหมคะ เพราะว่าเจ้านี้นั้นแอดไม่ได้ลงนะงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ แนวทางใหม่อ๋อลืมเขียนไว้นะคะ ว่าเป็นแนวทางใหม่นะ เรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับ เอ้ยไม่ใช่เลขดับสิ <laughs> ปกติก็จะปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับใช่ไหม แต่ว่า คลิปนี้ปิดท้ายด้วยเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะ ปิดท้ายด้วย เลขธูปของอาจารย์ทัศน์อาจารย์เคเนาะสำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้ก็เข้าใช่ไหมเลขธูป23ล่างตรงๆนะคะ แล้วสำหรับงวดนี้ได้มา2แท่งเหมือนเดิมเนาะ ธูป2แท่งเหมือนเดิมนะคะ แท่งแรกนะคะก็คือ742เนาะแล้วก็แท่งที่2ก็คือ425นะคะ425นะใครที่รอที่ตามอยู่แอดลงให้แล้วนะคะใครที่รอที่ตามอยู่แอดลงให้แล้วนะสำหรับเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะ รู้สึกว่าจะซ้ำกันอยู่ที่2442ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะไขว้กันดีอาจจะเป็น7525ก็ได้เนาะ45ก็ได้ประมาณนี้นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ แนวทางเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคเนาะค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปในทุกๆงวดนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวนะคะว่าแต่ละเจ้านั้นมีเจ้าไหนที่เข้าบ้างแม่นบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นคืนนี้เนาะอาจจะนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นคืนนี้เพราะว่า แอดไม่ค่อยจะดีคือหมายถึงว่าเจ็บคอนะคะ ก็เลย รู้สึกว่าจะ เพราะว่าเวลาทำ คลิปรีวิวเนี่ยก็จะใช้เวลานานประมาณสัก30 ขึ้นไปนะคะ30 นาทีขึ้นไปนะคะ ก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะได้รีวิวในคืนนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่รีวิวในคืนนี้นะคะแอดก็จะรีวิวในวันถัดไปก็คือพรุ่งนี้นะคะช่วงที่เช้านะคะ ก็จะลงรีวิวให้นะคะ ว่าเจ้าไหนที่เข้าบ้างแม่นบ้างนะคะ รอกันนะสำหรับใครที่ชอบ แนวทางที่รีวิวนะคะนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่อ้อพรุ่งนี้นะคะก็จะลงให้เหมือนเดิมนะ แล้ววันนี้นะคะวันนี้ให้ทุกคนรวยรวยรวยซื้อตัวไหนก็ให้ถูกก็ให้รวยแล้วก็ให้โชคดีกันนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ